อีกด้วยใช่ไหมเอาประมาณนี้ใช่ไหม
เฮ้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ใน part ที่ห้าฮะ ที่เราต้องมาเริ่มเล่นใหม่ฮะ เนื่องจากเซิร์ฟมัน หาย นะฮะทำเซิร์ฟหาย นี่แหละซวย
อร่อยไหม
ซวยที่สุดเลย นะ เซิร์ฟกลับหายนะ แล้วก็ไม่ได้ลงเกมนี้มานานมากเลย ก็ตั้งแต่ วันที่เท่าไหร่ไม่รู้อะแต่ที่รู้น่าจะเดือนมีนานะฮะ ตั้งแต่ที่ผมเริ่มทำเกมนี้ นั่นคือคลิปแรกของ channel นี้เลยด้วยซ้ำไป นะ แต่กลับทำเซิร์ฟหาย ดีจริงๆ
ไอ้ ไอ้ตอนตอนที่เล่น
ฮะผมก็รู้อันนี้เกี่ยวกับนี้เบื้องต้นใช่ไหมฮะแบบอะไรเยอะแยะ แต่ผมมีเห็นผมพี่คนหนึ่งฮะ
หนึ่งร้อย
เขาก็ cast เกมเหมือนกันเขามา cast เกมนี้ แต่เขายังไม่ค่อยรู้อะไรไง
แปด
แล้วเขาก็บอกว่าถ้ารู้อะไรให้คอมเมนต์ใต้คลิป ผมก็เลยคอมเมนต์ใต้คลิปเขาไป ว่าเขา craft อะไรไม่เป็นผมก็บอกว่ากดตุ่ม
อะไรเหรอ
ตรงนู้นตรงนั้นนะฮะ
การแข่งเอาตังค์อะ
ก็แต่ผมไม่รู้นะ ผมลืมไปแล้วอะวิธีการปรับโหมด
ตอนแข่งแข่งอันนั้นอะ
เป็นทั้งหมดธรรมดามันคืออะไร
เล่นในคอมอะ
ลืมไปแล้วฮะ
ขวดเบียร์ขวดเหล้าขวดมะนาวอะไรอะ
โอเค แต่ตอนนี้ก็ยังรู้เลยนิดหน่อยอยู่นะ
แล้วพี่ผสมมั่ว พี่ได้เยอะกว่ามึงมึงได้หนึ่งร้อยหกสิบคะแนนพี่ได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดคะแนน
มา โอเค
น้อยกว่าพี่เยอะ พี่เลยชนะ
ทำ ขวาน
เก่งไหมล่ะ
ที่ขุด โอเค แล้วก็เก็บ เดี๋ยวลืม
มึงนะลูก
โอเค เริ่มต้นเอาชีวิตใหม่ เอาชีวิตรอดใหม่ ก็
แต่ก็ได้เยอะกันแล้วกัน
ก็เล่นๆไปแล้วกันนะฮะ แต่ที่รู้แน่นอนนะเราต้อง
หนึ่งร้อยเจ็ด
สร้างบ้านกันก่อน
หนึ่งร้อย
นั่นคือต้องตัดไม้ก่อนนะฮะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า
แต่ที่ แต่ผมเกลียดเกมนี้เพราะอะไรรู้ไหมฮะ
เยอะกว่ากินนิดหนึ่ง
เพราะว่า
ไปเก็บเก้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
ผมเกลียดเกมนี้เพราะ ถ้าเราไม่มีถ่าน แล้วเราเอาไม้มาเผาเป็นถ่านไม่ได้ ไม่เหมือนไมคราฟอะ ไมคราฟเราเอาไม้มาเผาเป็นถ่านได้ แต่นี่มันเผาเป็นถ่านไม่ได้ นี่แหละสิ่งที่ผมเกลียดที่สุดในเกมนี้ฮะ เกลียดมากๆเลยด้วย ดีนะ แต่ผมก็ชอบเกมนี้เนื่องจากมันไม่มี creeper
พี่ว่ามึงไม่ใช่เด็ก
แต่ไหมครับ เกลียดหนึ่งสิ่งก็คือ creeper เฮ้ยเรามีอาหารกินแล้วฮะ
ไอ้คอยดู
นี่ก็คืออาหารชั้นเยี่ยมฮะ ถึงมันจะเป็นแค่ ฟักทอง เดี๋ยวผมจะเอาเก็บไว้ปลูกสักสองอันนะ ที่เหลือจะเอาไว้กิน โอเคโหมีเยอะมากเลยฮะตรงนี้ อือหือ เป็นการมีชีวิตรอดที่ดีที่สุดฮะ มันได้อาหารนะฮะ เราจะได้ไม่ต้องไปล่าฆ่าตัวอะไรนะ ไม่ต้องไปวิ่งให้เหนื่อย เออ ถ้าใครเอาจากตรงนี้ไป
พี่ว่าวันพีช
นะ โอเคเดี๋ยวจะไปปลูกหนึ่งอาสองอัน สองอันเอาไว้ตรงไหนดีวะ ตรงนี้ เก็บไป ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวค่อยปลูก โอเค โอ้โหฝนตกแล้วแปลว่าเริ่มใกล้มืดแล้วนะฮะเป็นสัญญาณบอกได้ที่ดีที่สุดเลยว่ามันจะใกล้มืดแล้ว นะฮะ เออผมถามจริงนะจะให้ผมเปิดกล้องไป เดี๋ยวผมขอไปเปิดกล้องแล้วกัน
ไอ้มาเปิด
โอเค
ไอ้มาเปิดตู้เย็นให้หน่อย ที่มือเต็ม
เดี๋ยววิธีการป้อนอาหารมันก็คือเอาเงียบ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 โอเคอิ่มแล้วใช่ไหม เดี๋ยว ตัดไม้สร้างบ้านก่อนลืม เดี๋ยวมันจะมืด โอเค ไม้ทุกชนิดที่นี่นะพอแปลเป็นไม้แปรรูปปุ๊บมันก็สีเหมือนกันหมดเลยแต่ไม่รู้มันจะเป็นมันจะเอาไม้มาแบบแปลกๆกันทำไมแบบ ไม้บางคนสีไม้โอ๊กไม้อะไรมาเนี่ยแต่พอเขาเป็นเหมือนกันแม่งก็กลายเป็นไม้สีเดียวกันเลยฮะพอแปรรูปเสร็จอะ งงไหม งงไหมฮะ ผมนี่ยิ่งกว่างงฮะ โอ้ยที่ตัดไม้พังอีกแล้วขอไปทำแป๊บไอ้นี่ก็หลุดจังเลย เอาท่านี้นะ เดี๋ยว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  ปึ๊บ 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 ล่วงไปแล้ว อ่ะสี่สิบครบเลย โอเค น่าจะไม่พอสร้างบ้านอยู่นะเนี่ย โอเค เอ้ยไว้ตรงนี้ ยืยยืยยืยโอเค เรียบร้อย สองข้างว่างเลย เดี๋ยวทำไมอันนี้มันใส่ไม่ได้วะ เฮ้ย โอ้ช่างมันข้างนี้ใส่ไม่ได้หัวจะพัง โอ้ยนกนกไม่มีธนูจัดการมันไม่ได้เลย โอ้ย โอ้ย โอเค ไม้ เริ่มชีวิตหมอเราต้องตัดไม้ตัดไม้สร้างบ้านหากิน ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้กันไปเรื่อยๆตัดไม้ตัดไม้ อือหือ ฟ้ามันก็ จะผ่าตลอดเวลาใช่ไหม ใครเราจะต้องไม่ตายเราต้องต้องอยู่เอาชีวิตรอดต่อไปเรื่อยๆแล้วเราจะไม่ทำเซฟหายอีกตลอดกาล <laughs> หลังจากคราวที่แล้วเซฟมันหายเอ้ยเซิร์ฟมันหาย โอ้โห ฟ้าผ่าทีเดียว กระจายล่วงน้ำเลย รีบวิ่งก่อนรีบวิ่งก่อนเดี๋ยวฟ้าผ่าตาย แฟเลิบ ปวบ เปิบทำไมมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ไงวะ มันก็อันเดียวกันเนี่ย เออ เอามาเอามาเอามามืดแหละ สร้างบ้านก่อน เอ้ยพื้นเดี๋ยวค่อยทำก็ได้ วางก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บวางเค้าโครงบ้านก่อนฮะ โอเค ในบ้านเรา ถึงจะไม่ใหญ่มาก แต่ก็พออยู่ได้ก็พอแล้ว อ่าฮะเดี๋ยว จะไปหน่อย อ่า โอเค โป๊ะ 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 ติดสิ ปึ๊บ ปึ๊บเอ้ยเดี๋ยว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  <laughs> มาได้ไงวะ อ้าวตัวและบ้านไม่เท่ากัน ไม่เท่ากันยังไง คือ ข้างนี้มันมีรูเดียวข้างนี้มันมีสองรู เออชิปแล้วบ้านมันไม่เท่ากันอ๋อเข้าใจแล้วงั้นทำประตูสองบานแล้วกัน อ่าฮะ เออบ้านมันจะได้เท่ากัน เสมอภาคเสมอปลาย อ่า กระโดดกระโดด นี่คือเค้าโครงบ้าน โอ้โหกันเลยทีเดียว มองไม่ค่อยเห็นเลย มืดครับมันมืด ลองปรับแสง แสงมันก็ครึ่งหนึ่งนะผมจะปรับครึ่งหนึ่งตลอดเลยเล่นเกมอะไรอะแต่ทำไมมันรู้สึกมันมืดนะ ไหนจะเป็นแสงสะท้อนเข้ามาก็ได้ แถมชมอาจก็อาจจะเห็นแบบสว่างนะแต่สำหรับผมมันไม่สว่างเลย นะเห็นลางๆ ใคร ครับวาง ค่อยซักว่าเสร็จจะได้นอน แค่ไม่มีหน้าต่างเฉยๆ ไข่น้ำไม้น่าจะพอสร้างอยู่นะ ตัดมาซะเยอะเลยถ้าไม่พอสร้างนี่ โอ้โหเลย เออ เฮ้ย หมดอีกแล้วใช้ไปสองชุดแล้วนะเนี่ยประมาณแปดสิบอันแล้วนะที่ใช้ไปเนี่ย แปดสิบบล็อก บล็อกไม้อะบล็อกบล็อกอะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอย่ามีรู มีรูมีรู มือตื้อๆเลยจริงไหมเสือน้อย มือตื้อๆป่าวะ อ้าวเฮียเดินหนี เฮ้ยมือตื้อๆเลย ปึ๊บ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 เฮ้อหนาวหนาว หนาวไม่ไหวแล้ว เออหนาวโอ้โหอย่าอยู่ใกล้โอ้นั่นไงโอ้โห ร้อนแรงจริงๆ อ้าว ปึ๊บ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  เอามาสองบาน โอ้โหโหโห ติด ปิ๊บ อ๋อเรียบร้อย ที่เหลือก็แค่เปลี่ยนพื้นใหม่แค่นั้นแหละ ใคร ปึ๊บ อ่ะฮะ นี่ นี่เป็นไงโต๊ะคราฟลอยได้โคตรเท่เลย โอ้ยขึ้นอีกแล้วขึ้นจังเลยเนี่ย เออไฟดับมืดเลย มืดเลย ไฟดับทีนึงนี่มืดเลย ทอสก็ไม่มีถ่านก็ไม่มี เออเดี๋ยวเราเอาทรายจากใต้บ้านนี่ไปทำกระจกเลยเนี่ย เออความคิดที่ดีความคิดที่ดี พอเช้าเราจะเดินออกหาเหมืองหาหินกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวกองค้ามพยาแล้วเพิ่งลอย อี ใคร บ้านเราเป็นไง ไอเซิร์ฟที่แล้วนี่บ้านเราบ้านดินแต่มีของเยอะ ก็เลยเสียดายฮะเสียดาย แต่ไม่เสียดายบ้านนะ เพราะบ้านมันสร้างจากดินจะเสียดายทำไมมาเสียถ้าเซิร์ฟนี้หายอีก เลย นะอย่าให้หายอ่ะเซิร์ฟเนี้ย ขออย่างเดียวอย่าหายแน่นอนนะ ว่ามันหายเพราะอะไรครับผมลบเกมนี้ไปไง แต่ไม่เป็นไรผมไม่ลบแล้ว ขี้เกียจโหลดใหม่ด้วย ก็เลย คิดว่าไม่ลบแล้ว หมาก็หอนจังเลยเนี่ย โอเค กล่องโป๊ะ อ่าเอาเก็บ เอาเก็บเอ้ยเดี๋ยวนี้ไปปลูกพรุ่งนี้เช้าเก็บไปหนึ่ง เก็บไปเก็บไป เก็บ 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 อันนี้ก็เอาเก็บขอมาสัก สี่สี่สี่แล้วก็ อ่ะโอเคน่าจะประมาณนี้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 อ่ายังจำวิธีการครับอะไรต่างๆได้อยู่ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 อ่ากองไฟ อ่า กองไฟ นี่ เออเดี๋ยว นอน เออรอเช้าอือหือแสงไฟนี่สวยจริงๆ โอ้มดกัดนี่เจ็บจริงๆอืม ขันแฮะ นานจังวะ โอเคเช้าแล้วเช้าแล้วเดี๋ยว เกะ กะเกะกะ เออในนี้มีดินไหมเอ่ยเอ้ยผิดอันละ มีดินไหมโอ้มีอันเดียวช่างมันคุณหาเองก็ได้ ดินออกจะหาง่าย ไม่เหมือนแร่อะไรต่างๆที่ออกจะหาโคตรโคตรยาก ไม่เอายาก โอเคเอาหกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเรียบร้อยหกอัน หนึ่งสอง สามนี่จะมานั่งทำไมวะเนี่ยปลุกปลุกมันไปเลย โอ้ย นี่ปลุกกลางแม่น้ำแม่งเลย เอ้ย ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ย ปึ๊บ ไอ้ปู่โคตรเท่เลย เป็นไง อุ้ยทำไมมันคันอย่างนี้วะเนี่ยเกาดิ ไม่ตรงไม่ตรงตรงนี้ตรงนี้ เออตรงนั้นแหละ อืม ปึ๊บปึ๊บ มีอาหารกินตลอดปี อิ่มแน่ๆ โอเค หินหินหิน เนี่ยเท่าที่ผมจำได้มันเหมือนแมปเก่าที่เราเคยเล่นกันมากเลยใช่ไหมฮะ เนี่ย โคตรของโคตรเหมือนนะฮะแล้วแบบเก่าเราที่ผมจำได้นะ เนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นบ้านเราเลย เออมันมันเหมือนแบบเก่ามากอะ โคตรเหมือนอะ เหมือนมากๆอะ ตรงนี้ เออตรงนี้ด้วย ตรงนี้ต้องหาเข้า ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ตรงนี้ โอเค เฮ้ยอาหาร อาหารฟรีอาหารฟรี ขออาหารฟรีหน่อยอาหารฟรี อาหารฟรีอาหารฟรีโอ้เยอะเลยอาหารแถวนี้ โอเค มาโอ้โหเยอะฮะมีกินได้หลายวันอยู่ นะ โอเค ไม่เอา เออใช่เหมือนแมปเก่าเลยนะเพราะว่ามันจะมีมุดะตรงนู้น โอเคเหมือนแมปเก่าเราที่สุดที่สุดเลยนะ ไม่มีอะไรแตกต่างเลยเดี๋ยวเราจะไปขุดหาแร่แถวบ้านเราดีกว่า ขี้เกียจวิ่งมาไกลฮะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิ่ง โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็วิ่งวิ่ง นี่มันไม่ใช่หินนะมันเป็นอะไรที่มันคล้ายๆหินนะ โอเคเดี๋ยวขุดตรงนี้แหละ ขุดลงไป แล้วก็เจอหิน คันฮะ โอเค ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เปิดกล้องมานานนะ เกมนี้ก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วด้วย เดี๋ยวทำไมเจอหินแค่ตรงนั้นตรงเดียวแล้ว ลงอีกมันจะไม่ไม่เจอวะ โอ้นี่ไงทางนี้โอเคแล้ว ปอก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  ปอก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  แตก แล้วก็เลี้ยวเลี้ยวบ่อยจริงๆตึบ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  ก็เลี้ยวไอ้ทำไมมันเริ่มมืดขึ้นมืดขึ้นวะเนี่ย แสงสว่างสุดๆดิ จะมองเห็นป่าวะ โอเคยังพอมองเห็นอยู่ฮะ เนี่ย ถ้าสว่างสุดนี้แบบผมก็จะหมดไวลงไปด้วยนะเนี่ย นะแต่ต้องลงทุนนะเพราะมันมองไม่เห็นจริงๆนะเนี่ย โอ้โหโคตรมืดเลยโอ้นะ หุ้ย ชีวิต ของสร้างหน่อยบ้านนะหอบโชคชะตาไม่ใช่นะ มากับความยากจน ลองลองไงต่ออะ พี่ โอ้ ขุด ขุดขุดขุดแล้วก็ขุดขุดขุดซ้ายขุดขุดขุดขวาขุดขุดขุด ไม่ไม่เจออะไรเลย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  มืดตึ๊ดตื้อเลยตอนนี้ ที่ขุดก็พังไปแล้ว มืดมืดเลยเอาขึ้นยังไงวะเนี่ย ขึ้นได้เร็วขึ้นได้เร็ว โอ้ขึ้นได้แล้ว เออลืมไป <laughs> กระจกบ้านเรายังไม่เมเลย เติบเติบ เอาเก็บ เอาเก็บเอามาเผาให้หมด เฮ้ยอย่า อย่า ขอเข้าไป เอาให้หมด กาวแหละไม่ใช่แล้ว เฮ้ยเบื่อ โอเค อีกหนึ่งอัน โอเค บืบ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 เรียบร้อย เตาไฟเตาถ่าน เดี๋ยว แวะรูปก่อน โอเค อ่าแล้วก็รอนะฮะ อ่าเราจะได้กระจกบ้านเรามาแล้ว เออว่าไงมองหน้าหาเรื่องเหรอ เออ นี่เราไปยุ่งกับวัวไม่ได้เลยนะฮะไม่งั้นแม่งไล่ขวิดเราแน่ๆเลยอ่ะ อยู่ใกล้มันไม่ได้เลยอ่ะ มันเป็น อะไรโอ้โหมาใกล้บ้านกูเลยเหรอ มีปัญหาปะเนี่ยเฮ้ยไปกัดตัวอะไรวะไปขอเดี๋ยวผมต้องไปเก็บซากฮะ ไปเก็บซากจากที่มันตาย เฮ้ยยายต้องไปช่วย โยจะได้ได้อาหารกินเร็ววิ่งยาฮู อยู่ไหนอยู่ไหนแล้ว อ้าวหายแล้ววะ ได้ยินเสียงอยู่แถวๆเนี่ย ตรงนี้ ไหนวะ นี่ไงเนื้อเอ้ยไม่ใช่เนื้อหนัง หนังหนังหนังวิกซีนีมารอบดึกเย็นนี้เอ้ยคืนนี้ทุย เฮ้ย อะไรวะนะอุ้ยปลาปลาเออมันยุ่งกับปลาอยู่กูฆ่าตัวนี้แหละไอ้สัตว์เอ้ยโย นี่เป็นไงควายมันยุ่งกับปลาปีดินยาอยู่มึงมาควิดกับกูเลย นี่นี่นี่ ไอเอ้ยกูนึกว่ามากัดกูเอ้ยนึกว่ามาควิดกู เออไม่ว่าผิดกูดี อ๋อวิ่งหนีวิ่งกลับใช่ไหมอ๋อได้อุ้ยตายเลยเว้ยปลาแม่งเก่าจริงว่ะ ปลาแม่งเก่าว่าปลาอะไรวะ โหปลาโคตรเก่าเลยแม่งคว้าโคกฆ่าควายได้ เออเนื้อมา เออเนื้อมาแค่นี้ก็มีควายปกป้องมึงแล้วไอ้บัวน้อย ตายตายตายสถานเดียวตายสถานเดียวอุ้ยแม่งขวิดกูด้วยดีก็ขวิดไม่แรงเพราะมันไม่มีเขา ตายสถานเดียวมึงตายสถานเดียวแล้วตอนเนี้ยตาย ไม่เอายา ไม่เอายา เอาเนื้อมาเออเอาเนื้อมาโจโจ เออได้เนื้อมาเพียบเลย เย่ กลับบ้านก่อน โอ้โหมืดเลย มืดแล้วไหนดูที่ได้กระจกเท่าไหร่เจ็ดอันก็น่าจะพอดี ปึ๊บ ปึ๊บเออฟักทองก็เริ่มโตแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวอีกหน่อยคงไปเก็บมันได้แล้ว อ้าวหมด ให้หมดเลยแล้วกัน อ้าวกระเด้งกระเด้ง เอามาสัก ขอสักสิบอันพอ อ่ะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ปึ๊บ ไอ้ปึ๊บแล้วก็พอนี้เผาเสร็จก็เผาเนื้อต่อแล้วก็ นอนเฟียว โอ้ยเอาให้รอดคืนแรกนี่มัน เฮ้ยการเริ่มต้นชีวิตใหม่นี่ก็ไม่ใช่จะง่ายๆเลยนะเนี่ย อือหือ เสร็จแล้ว โหมันช่างไวจริงๆมา จะพอไหมเนี่ยถ้าไม่พอนี่ทำใหม่อีกแล้วนะ ไม่น่าจะพอฮะน่าจะพอน่าจะพอ เฮ้ยโอ้โหอีกยาวไกลไม่พอละคราวนี้ เดี๋ยวเท่าไหร่ หนึ่งสองสาม อีกสามใช้มาสามอัน ปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยสามอัน โอเคกินอาหารเช้าก่อนแล้วกัน เงียบเงียบเงียบโหทีเดียวเต็มเลย ดีนะดีทีเดียวเต็ม กล่องผมคิดว่ากล่องในเนี้ยมันน้อยเกินไปมั้ยเนี่ยไม่เหมือนไหมคะว่ากล่องกล่องนึงก็เยอะอยู่นะฮะ ก็ไม่น้อยขนาดนี้หรอก โอเค โอเค แล้วสิโหไม้จะหมดไปตัดไม้ก่อน ไปตัดไม้ก่อนไม้หมดฮะ ลืมขุดไม้ตรงเอ้ยลืมตัดไม้ตรงนี้ ลืมไปได้ไงวะเนี่ย โอเค ให้ตัดซะดีๆ ให้ตัดซะดีๆ ครับสำหรับลิงก์เกมนี้เหรอ อืมไปหา ครับเออเดี๋ยวผมจะบอกลิงก์เกมใต้คลิปแล้วกันนะ ก็คนก็น่าจะรู้แล้วมั้งลิงก์เกมใต้คลิปแต่ถ้าอยากได้ลิงก์เกมก็คอมเมนต์มาใต้คลิปฮะเดี๋ยวผมจะ วางไว้ใต้คลิปแล้ววางถ้าอยากได้ อยากได้เกมนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวกูนึกว่าจะมากัดกูถ้าอยากได้เกมนี้ก็มาเม้นไว้ใต้คลิปนะฮะแล้วผมจะได้เม้นต่อแล้วก็วางลิงก์ไว้ตรงเม้นนะโอเค นะ ถ้าสำหรับคนอยากได้นะมาเม้นฮะแต่ถ้าเขาไม่อยากได้ก็ไม่ต้องเม้นอะไรทั้งนั้นฮะ เผื่อมีอยู่แล้วไง แต่ถ้ามีอยู่แล้วแล้วมันเล่นแล้วมันชอบหลุดนะก็อันนี้มันเล่นแล้วมันไม่หลุดนะฮะ แบบไม่หลุดออกจากแมปแล้วเข้าแมปต่อไม่ได้อันนี้ เล่นได้สบายฮะ ไม่ต้องกลัวหลุดฮะ เอาชีวิตรอดยังไงเจออะไรก็ เล่นใหม่ได้เลยออกก็เข้าใหม่ได้เลยนะฮะ เป็นอะไรที่สุดยอดนะ ใครตัดไม้มาเท่าไหร่แล้วเนี่ย แต่เราต้องใช้เยอะ ต้องใช้เยอะ ต้องใช้เยอะก็ต้องตัดเยอะๆเดี๋ยวตรงนี้ไม่เอาตัดตรงนี้ดีกว่าตรงนี้สูงกว่า เกี่ยวกันหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวต้องตัดเพราะมันเยอะกว่าเพราะมันสูงไง กระโดดขึ้นไป ตัดตัดตัดแล้วก็ตัดตัดตัดซ้ายตัดตัดตัดขวาตัดตัดโอ้โหสูงจริงๆอ่าแค่นี้ก็ได้มาเยอะมากเลยพอแปลปุ๊บอะ แปลเป็นไม้แปลรูป เออเฮ้ออือหืออือหืออือหือ อย่างเยอะ มา โอเค เหมือง เดินข้ามอย่างง่ายดายเฮ้ยอะไรกัดกันวะ เสียงจากอ๋อนู่นนู่นนู่น เดี๋ยวเราขอไปเก็บศพก่อนนะใครจะตายฮะ เราจะช่วยส่งเสริมใครดี อุ้ยวัวอุ้ย ควายเอ้ย ควายจะชนะนะฮะ ก็ต้องช่วย ช่วยหมาป่าเออ เออนี่ เป็นไงเอ๊ะวิ่งหนีเหมือนหมาป่าแล้วไงเออ แล้วหมาป่ากูต้องช่วยส่งข้อหมาป่าด้วยอ่าฮะ ส่งข้อสองตัวเลย มันใกล้ตายแล้วใช่ไหมมันใกล้ตายแล้วใช่ไหมโอ้โหแม่งไปตายในน้ำอีกอือหือลากไปกินในน้ำเลยไหม มา โอ้ได้หนังมาหนึ่งอัน อ่า ดีไหมดีฮะ ดี ได้หนังมา เออ เอาไว้ดู ใช่ มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย เอ้ย ควายไปไหนแล้ววะ กลายศพไปแล้วไม่ใช่เหรอ หูยอะไรเหรอ หูยอะไรเหรอ สงสัยมีคนมากินเนื้อไปแน่เลย ไม่แน่มันก็ไม่มีเนื้อให้ ไม่มีหนังให้ ก็เป็นได้ ที เออทรายไม่ได้เอาไปเผาเลยนี่หว่า ลืมเลย ใครเก็บ ไม้เยอะ เก็บ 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 โอ้ อุ้ยคัน อ่ะ ใส่เข้าไป นี่มันมันจะเผาเร็วกว่า Minecraft เยอะเลยนะเนี่ย Minecraft มันเผาโคตรช้าเลยฮะ โอเคเรียบร้อยทำกล่องใหม่ อาหมอย เค วาง ฮ่าฮ่า มาได้กระจกมาแล้วสอง อันสุดท้ายเดี๋ยวเอาไปเก็บก่อน ไม้เก็บ อันสุดท้ายเอามา เอาไม้มาช่วยจะไปเก็บมา อ่าเอาเก็บไว้เก็บไว้ อ่าสามอัน ว่างว่าง ว่างเสร็จแล้วบ้านเราหัว อ่าอะไรเอ่ย อ๋อบ้านล้นบุกโอเคนะ ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะแล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยถ้าอยากได้ลิงก์นะฮะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในเมนต์นะฮะแต่ถ้าถ้าถ้าอยากได้นะต้องมาเมนต์นะฮะไม่งั้นจะไม่ทิ้งไว้ให้นะฮะต้องเมนต์นะฮะแล้วผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ตรงเมนต์นะฮะเมนต์ไว้อะเมนต์ไว้ใต้คลิปอะรู้จักไหมคำว่าเมนต์อะ เมนต์อะรู้จักปะ รู้จักไหม โอเคนะ ไปก่อนเลย